เบิ่งปลาโต่งวะ
ฝนตกซ้ำเซาเนาะ
อืม
แต่ว่าแห้งดอก ลองลองเบิ่งว่าจะได้หรือบ่ได้ปลาลงหรือยัง
ลงเบิ่ง
หาลงไปเบิ่งนู้นได้บ่
อ่ะ ลงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จากว่ามันสิได้เนาะพี่น้องเนาะโต่งก็ใส่ แล้วมื้อวานนี้พอดีหักบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามื้อวานนี้พาวพร้อม เฮา มาแต่ใส่บาตรเนาะมาแต่วัด
อืม
เฮาก็เลยมาพากันมาเฮ็ดนะนะ ไปลงไปเบิ่ง เมื่อคืนนี้พอดี พอดีฝน ตกซ้ำเช้าเนาะก็ว่าแห้งเติบอยู่นะว่ามันสิ
ประมาณตีสามนี่แหละ
อืม ลงไปเบิ่งเนาะไปไปดูนำกันพี่น้อง แต่ยังบ่รู้ว่าปลามันลง ระบาดแนวใด
มันมันยังบ่ลงบ่ มันเดือนเก้าเดือนสิบมันบ่เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดมันบ่
เอ้ยมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน
โอ้น้ำไหลอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนำกันก่อน โอ้ย
<laughs>
เงียบซะพี่น้องเงียบซะเงียบซะ
อากาศมะพร้าวปกไว้อันมาลงไปกัดลงพี่น้อง
ยันหมา ยันหมาลง เงียบจิ้มลิ้นซะเนาะ เอ้ย
ขั้นนั้นนี้ก็ยังเข้าได้แล้วหมาเขาเกี้ยงแท้
ครับเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาเฮ็ดให้มันเป็นอุ่มพร้อมอาศัยว่าปลาบ่ตื่นนะมันแจ้ง
อืม
มันก็ ใส่มันเป็นอุ่มแบบว่าเฮาใส่แล้วก็ ปลาบ่ย้านพร้อม
ใส่อยู่หน้าผู้เจ้านี่ล่ะ
ลงมังกร ลงมังกร รอบแรกรอบแรก
เพิ่นก็พยายามตวง
พยายามตรงเพิ่นคือกัน
โมโนพามืดพามัวแต่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เสียงไปเข่งบ่ มันมีแต่บักเกอรี่เท่านั้นแหละ เชอรี่เยอะ ยังบ่ทันยามเลย
ยังบ่ได้ยามเบิ่งก่อน คือมีเสียงอยู่ซั่นดอก
<laughs> มันลงแล้วบ่
โอ้ยอันนี้ยาวโพดแล้ว
อืมจะถอดไหมแล้วเนาะ
อืมได้ถอดแล้ว เสียบมือบ่เป็นหยังพี่น้องไง ทอดกะ ถืออยู่ว่าเนาะพี่น้องเบิ่งกะ อืม อ๋อกระปูก็มีเอากระปูออกกันพี่น้องให้มันจะกัดหยัง
เชอรี่ก็เยอะบ่
จัก ยังบ่ได้อันนั้นอยู่ ปลาเค็งนะพี่น้องส่วนใหญ่
ส่วนมาก น้ำก็ไหลอยู่
มาเมื่อเช้านี่เห็นปลา
ปลาเต้นบ่
เคราะห์ปลาคอเต้นขามอันนี้เยอะว่าบ่ได้กั้นปกตินะตะเก่านี่สิกั้นนะ
บ่เขาเอาหมองอยู่สวนบักเพชร
มันโอ้ยปลดเอาบ่ได้ละเครือมันยังน้ำโพะบ่ล่ะ มันก็ลงยากเพราะเพิ่นเนาะ ค่า ลืนขึ้นแล้วมันก็ ลืนขึ้น
บืนเด้อปลาเข็ง
ลืนขึ้นแยง โอ้ย เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำกันอยู่เทิงพุ่นนะ
ล้าง
พี่น้อง เดี๋ยวไปเทใส่
ผสมประสานหอยเชอรี่
เดี๋ยว เอาไปเทใส่ดงเขิง แล้วต้องเอาเทใส่ดงเขิง ต้มง่าย นะไปเบิ่งเพิ่นเดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นเลือกบัดนี้ นี่ เด้ปลาขะเลาะกับพี่น้องเอ้ย
ปลารสก็มี ปลาเข็งอีป
เบิ่งูเบิ่งเสือ
หอย มีปลารสแล้วอะเนาะ กุ้งบ่บ่ถึกปานใด
ถือแล้วคันปลาลงไป เอาย้ายกะกังกังโฮมล่ะ ฝนตกพี่น้อง <laughs> เอ
สวัสด้ีพี่น้องยามเช้า
ย
พยายามตรง
เบิ่งกะ
เอ๊ะได้
ตรงหลังแรกพี่น้องเอ้ยใส่มือแรก
พอได้กิน
วานนี้พาวเนาะ
อืม
ใส่กันยังบ่คักเลยมื้อนี้สิแปลงจับเจืออยู่มื้อนี้ มื้อนี้สิแปลงจับเจืออยู่พี่น้องเอ้ย
จะไปเขียงน้อยไปนะ
อืม บางมันเต้นความก็มีพี่น้อง มันเพราะว่ายังบ่ได้กั้นมัน ว่านนี้ เฮ็ดจนค่ำว่านนี้เนาะ
ลงวัด
อืมลงวัดพร้อม
ลงใส่บาตร
มาแตวัดก็สั่งมาเฮ็ดมันมันก็บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดง่ายพอปานใดเด้เนาะเฮากลางตรง ใส่เบ็ดก็ได้ใส่อยู่ห้วย
อืม
ตัวซำนี้หั่นปลาเค็งบ่ใหญ่เนาะปลา คันเฮาใส่ใส่กบมันตัวใหญ่ก็ได้เด้อเฮาอาศัยว่ามันน้ำตาย
แล้วได้ลอง
ปลาซิวเดี๋ยวแต่ปลาซิวเลยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยว ซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยปลาซิว ใส่คุไว้ให้
หาอยู่หากิน
อืมใส่คุไว้
ตบกันนะข้างหาให้
ฮะ
ตบคนก็ต้องถึงนะ
อยู่ตรงนี้พี่น้องไอ้บัน อืมรางที่สอง อันนี้รางแรก เอาขึ้นแล้วรางแรก มันก็บ่คือตะทางลงพี่น้องไอ้คันหน้าน้ำหันก็พอ มาเมื่อเช้านี้เห็นปลาเต้นความคันหน้าอยู่ยังบ่ได้กั้น ปกติหันต้องเอา แยงมากั้นพี่น้องไอ้หมองนี่ฮะ กั้นเอาใส่ว่าบ่ให้ปลามันโหลดความคันถ้ามันโหลดความลงมามันก็บ่ได้ถือโต่งเฮามันสิลงท่อพี่น้อง มันสิลงไปท่อแล้วมันก็สิไปพุ่นละบาด ลงไปลงไปทางใต้ ท่อก็ท่อบักใหญ่ สองท่อพี่น้อง เรื่องมัดคนมันไว้ปกติมันก็เรื่องมันไว้ต่อท่อมันห้องท่อพอดี
โอ้ยนักหอยเชอรี่ได้นะ
โอ้ย เอาห้อยเอาไป ระดับแรกก่อน
บ้ามีแต่หอย
บ่แม่นปลาได้พี่น้อง หอย ปนกันเดี๋ยวทั้งกุ้งทั้งหยังเอ้ยยายสนุกเลือกมัน ยายสนุกเลือกแล้วมัน เลือกลงไปยาย
บ่ค้านดอกเลือก
อืมใช่เยอะ ยายบอกการเลือกหรอก ก็แน่มีให้เลือกน้อยใหญ่เนาะ
อืม
เอา
หอยก่อนบ่
หอยเอาผู้เหยื่อออกอ่ะ
โอ้ยกระดูกของปวดอ่ะ ว้ายหอยทั้งนั้นเลย
ว้าย ว้าย เอ้ย พี่พี่
มีแต่หอย
อืมหอยพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยว อืม เบิ่งตอนที่สองก็ได้พี่น้องเมื่อกี้นี่มันเป็นตอน <coughs> เป็นตอนแรกมันมีแต่หอย
เอาหอยออกซะก่อน
เอาหอยออกก่อน บัดนี้สิเบิ่งว่ามันมีหยังบัดนี้มีกุ้งหรือว่ามีปลาซิวพี่น้อง แน่ได้หันลงกลางเว้น
ตอนซ่อนเนาะตื่นเช้ามาหลังรุดไป ยามโต้งก็ได้ก็ได้
เออไปพอไปพอมันนะไป
อืมฝนก็ตกอยู่ตลอดได้พี่น้องเอ้ย
แห้งความนะกลางคืน มันสิมาเน็ตอันนี้จูนมือมันไว้อยู่มัน ลองขึ้นทางนี้
เข้าให้นี้กำลังเขียวมันเป็นตะกร้าแต่เนี่ย
น้ำเนาะ
อืม
เอาครับ เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้คือ ตอนที่สองเลยอันนี้ ตอนที่สองนี่มันสิมีแต่กุ้งเนาะ
อืม
กุ้งก็บ่หลายหรอกมันน้ำไหลแห้ง ปะทะอยู่ตลอด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ กลางกังงมเสียย้ายก็ได้ ฝนตกแฮะ กุ้งพี่น้อง ก็บ่แม่นว่า
กุ้งใสเนาะ
ก็บ่แม่นว่าอย่างหลายดอกกุ้งขี้พลอยกุ้งน้อยนั่นแหละ มันก็ ตัวใหญ่อยู่เด้มันก็เด้เนาะ
อืม เอาไปซุปใส่เท่า
ก็พอได้กิน มันยังบ่ลงพี่น้องเอ้ยมันฝนตกมันตื่นน้ำปลายังบ่ทันได้ลง ตัวไต่ ตัวเท่พี่น้อง
ไปขึ้นละ
ไต่ขึ้นเลยเคาะลงเลย ทางนี้
น้ำไหลขี้เยอะก็น้ำมันนั่น
อืม ดีกว่าบ่มีแนวให้เลือกอยู่ดอกใหญ่เอ้ย เลือกรถ <coughs> ดีบ่ดีหั่นกลางเว้นมื้อนี้หั่น
จะลงเป็นมือ
มันสิลง
โอ้ไปละ
ลักลงเบิดมือก็บ่รู้ได้มื้อนี้ฮะ
อ้าวมายามตรงบัดนี้
ยามตรงก็เด้อพี่น้อง หนาว
สองเทื่อแล้วมื้อนี้ <laughs>
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อทั้งในตัวใหม่หนาวมื้อนี้เบิดมือเลย หนาวขนาด จะเปลี่ยนใส่ตัวมันแห้งก็ลงมาก็เปียกคือเก่า พร้อม ฝนช่วงช่วงนี้ฝนกำลังช้าช่วงนี้มีแต่มดแดงขั้นพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมมัน
น้ำท่วมมัน แดงขั้นหลายขนาด อืม ลงมาเอาอีกพี่น้องเอ้ยนี่
ครั้งที่สาม โอ้ยเอาเบอร์ละเด้อเช้านี้อันนึงถือกุ้งหาเช้านี่ ครั้งที่สองก็เบอร์กี่หั่น
เอา
เบอร์ไปเท่า ปูตะปูออกแล้ว
โอ้ยเกาะไปก่อนพี่น้องเอ้ย มันแดง มันแดงน้ำท่วมมัน น้ำท่วมมันน้ำท่วมมดแดงบ่แม่นน้ำท่วมมัน ก็ไปสิก่อน เอาลงคุเลยเนาะ
อืม
ลงคุรถ นี่นะพี่น้องเอ้ย ปลาซิว หมดขั้น ที่เอาเมื่อเลือกอยู่เฮือนพุ่นแหละ มันสิค่ำเนาะพี่น้อง ดับสองดับสาม หมดขั้นหมดขั้น ขั้นขนาดพี่น้องเอ้ยลงเครื่องปะไว้อยู่เทิงก็บ่ได้
โอ้ปั่นหูเขาหูบัดนี้
มันต้องได้ถอด ตัวหัวมันก็
มันซั่นมันมันเยิงอะมันเอาลงยักเนาะ
อืม ยันมันโดด
มองในป่าถืออยู่ที่หอ
มีหมดขั้นบ่แจนี่พี่น้อง มีหมดขั้นบ่พี่น้องเอ้ย วิธีขั้น
วิธีทำ ว้ามีแต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
ว้า เดี๋ยวใจเย็น ข้างไว้ก่อน
<laughs>
อ่า
ใส่ฮับกัน <laughs> ปลาซิว <laughs> พระเจ้ามาแต่ให้แต่หน้า
เรื่องเมื่อก็จะออกไปซื้อเกลือสิก่อน เด้อพี่น้อง
มันก็ได้อยู่ได้แหละเนาะ
ได้แน่เนาะ สิบ่ได้แนวใด
สองรอบสามรอบแล้วพี่น้อง <laughs>
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง โอเคจ้ะ
โอ้เสียงปลา ปลับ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 
เมื่อนี้ก็สิไปซื้อเกลือ มาเอือบเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเฮ็ดส้มปลาน้อยไว้ให้ลูกกินน้ำ ลูกก็คนอยากส้มปลานั่นถามอยู่ตลอด เก่งอยู่หรอกคนเลือกก็เลยโอ้ยคนเลือกปลานี่ชุดยอดเลยยกโปแถมก้อยให้อีก ยอดเยี่ยม
แป๊บเดียวแม่
แป๊บเดียวเราเลือกฮะ เก่งเก่งเลือก
มืออาชีพ
ได้หลายอยู่บ่พี่น้อง หลายเติบอยู่ได้เนาะ
แต่ละรอบ
แต่ละรอบ สองสามรอบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเยี่ยม
เห็นอยู่บ่นี่ปลา